สวัสดีค่ะพวงเพ็ญพยากรณ์นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าจะดูให้ไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขอสัก10ใบ แล้วก็ Love Message สัก5ใบนะจ๊ะ เรามาดูกันนะคะว่า ให้ไพ่เล่าเรื่องนะวันนี้ ขอครูบาอาจารย์ของพวงเพ็ญนะคะและของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะไพ่สองไม้เป็นธาตุไฟ เป็นธาตุเขาเรียกว่าธาตุอะไร เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นไพ่ของผู้นำหรือเป็นนักวางแผน มีเขาเรียกว่ามีนิสัยทัศน์กว้างไกล เก่งเรื่องงานนะคะ ไพ่เนี้ยเป็นไพ่สองไม้เท้า เก่งเรื่องงาน เป็นผู้นำไพ่ผู้เป็นผู้นำหรือเป็นนักวางแผน มีวิสัยทัศน์มองการไกล อันนี้เป็นไพ่ The Hangman นี่เป็นการตื่นรู้ คือยอม เขาเรียกยอมเสีย เพื่อให้ได้อีกสิ่ง เกิดไอเดีย ยอมห้อยหัว เขาเรียกว่าจุดพลิกผันของชีวิต ยอมเสียบางสิ่งเพื่อให้ได้บางสิ่ง คือเป็นการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะเป็นราศี เขาเรียกว่าราศีธาตุน้ำ เป็นดาวเกต เนปจูนเกตสามเหรียญสามเหรียญนี้ก็คือ สามเหรียญเป็นราศีธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ เป็นการร่วมมือ หรือร่วมทีมเจอทีม เจอเพื่อน การเปิดบริษัท หรือการทำกิจการ แล้วก็ ใบที่สี่ เป็น King of Pentacles เป็นไพ่ธาตุ ดิน พฤษภมังกรกัน พฤษภมังกรกันเป็นราชาแห่ง เขาเรียกความอุดมมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางด้านวัตถุ นิยม อันนี้ราศีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำ เก้าถ้วย เขาเรียกว่าความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ เขาเรียกว่าสิ่งที่พอความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หรือเป็นความสุขของ LGBT การเติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ หมายถึงว่ามีสุข ไพ่แปดไม้เท้า เป็นราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็น เขาเรียกว่า เป็นการเริ่มต้นใหม่หรือจบ อย่าง จบกับการสิ่งที่รอคอย จบ หรือสิ้นสุดของการรอคอย การเติบโตอย่างรวดเร็ว King of Wands เขาเรียกว่า King of Wands เป็นไพ่ของ ไพ่ที่พร้อมไปข้างหน้าด้วยใจรัก คือเป็นการออกเดินทาง หรือการเริ่มต้น ภารกิจ เริ่มต้นของภารกิจ ใจร้อน King of Swords เป็นราศีเป็นธาตุลมนะคะธาตุลม ธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นราศีที่ ลุยต่อสู้ เร่งด่วน ชัดเจนหรือเป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่ชัดเจน ลุย ชอบลุย ชอบต่อสู้ ลุยไปข้างหน้า สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าราศีธาตุไฟอย่างนี้นะคะ ราศีธาตุไฟมีความมั่นคง อันเนี้ยมีความมั่นคง มั่นคงหรือ มั่นรากฐานมั่นคงเข้มแข็งอาจจะมีขั้นถึงการแต่งงาน ได้ค่ะ ใบที่10เป็น เก้าเหรียญเป็นไพ่เศรษฐีนี ไพ่เศรษฐีนีคืออยู่ได้ด้วยตนเองอาจจะครองตนเป็นโสดหรือ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไพ่ใต้สำรับ The Emperor เรามาดูกันนะคะว่าสรุป คุณอะตัวคุณอะมีความเป็นผู้นำ แล้ว คุณเหมือนยอมในสิ่ง เพื่อให้ ทีม เกิดทีมหรือเกิดผู้ ทีมที่แบบพอใจ ใน การร่วมทีมหรือได้เพื่อนกลุ่ม ที่รู้ใจกัน มีความสุขในการทำงานจะเกิด อย่างรวดเร็วอาจจะเป็นการ เดินทาง มาร่วมทำธุรกิจมั่นคง จนเกิดเขาเรียกว่า การเงินทำให้เกิดรายได้ที่มั่นคง เข้มแข็งขึ้น ด้วยคุณมีความเป็นผู้นำ เรามาเปิดไพ่แม็กเซตกันนะคะ สัก5ใบนะคะ ว่าให้ Angel ชี้แนะให้หน่อย ว่า ถ้าทำธุรกิจนี้จะเป็นยังไง ถ้าเหมือนว่าร่วมทีมในธุรกิจเนี้ย จะเดินหน้าไปยังไง เพื่อให้กับทรัพย์มากขึ้นคือการ คุณมองแล้วคุณสามารถทำธุรกิจได้ในภายหน้า จะเกิดธุรกิจที่มั่นคง เรามาดู5ใบนะคะ ว่า ให้นางฟ้า ให้ Angel สัก5ใบ ให้ค่ะ 11ท้อมีไว้ลิงถือนะคะ เกิดเราจะทำการ ทำมันต่อไป3 3 4เป็น เส้นทางนี้เป็นของเธอ6060ถ้าเธอไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน เข้าใกล้มันมาให้มากกว่านี้91เข้าใกล้มันให้มากกว่านี้ วันนี้ก็ ขอจบ การพยากรณ์นะวันนี้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัย มาณที่นี้ด้วยแล้ว คราวต่อไปจะ พยายามให้ เป็นอาจารย์มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไงก็ช่วยอุดหนุน หมายถึงช่วยส่งเสริมในการฟัง หรือให้คำชี้แนะหน่อยก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ